เราก็ขึ้นศักราชใหม่แล้วนะครับนะฮิจเราะห์1447ใช่ไหม อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดให้วันเวลาเนี่ยมันมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นะจากวันกลายเป็นเดือนจากเดือนกลายเป็นปี อัลลอฮ์ครับ นะจากวันกลายเป็นเดือนจากเดือนกลายเป็นปีจากปีเก่าก็กลายเป็นปีใหม่ นะไหลผ่านเข้ามา ไอการหมุนเวียนของกาลเวลานะอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดมันมาเพื่ออะไร ในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่62อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับเราว่า วะฮุวัลลซีญะอะลัลไลลวันนะฮารคิลฟะตันลิมันอารดะอัยยัซซักกะรเอาอารดะชุกูรอ และพระองค์คือผู้ทรงบันดาลให้มีกลางคืนและกลางวันหมุนเวียนแทนที่กันสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะใคร่ครวญ นะแล้วก็หรือปรารถนาจะขอบคุณ ตัวนี้คือเหตุผล หนึ่งครับที่อยู่เบื้องหลังการหมุนเวียนของวันเวลา เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาต้องการให้เรานั้นทบทวน ขอบคุณ แล้วก็ดูซิว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดกับชีวิตของเรา แต่ละวันที่มันผ่านมาแล้วก็จากไปเนี่ย มีหน้าที่อะไรบ้างที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลเลาะห์ตะอาลา มีหน้าที่อะไรบ้างที่เราจะต้องทำกับครอบครัวของเรา มีหน้าที่อะไรบ้างที่เราจะต้องทำกับสังคม และเราได้ทำมันไปมากน้อยแค่ไหน มีขาดตกบกพร่องไหม นะตรงนี้ให้เรากลับมาทบทวนถึงสิ่งต่างๆเพื่อเราจะได้รู้ถึงข้อผิดพลาด นะรู้ถึงข้อบกพร่องนะบกพร่องแล้วก็จะได้อิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ตะอาลาหันกลับมาปรับปรุงแก้ไข คิดหาวิธีวางแผนใหม่ว่าเราเนี่ยจะปรับตัวให้ดีขึ้นอย่างไร และในขณะเดียวกันเราก็ต้องชุกรต่ออัลลอฮฺตะอาลาด้วยในเนียมัตทั้งหลายที่พระองค์ได้ประทานให้เรามาตลอดนะด้วยการรำลึกถึงพระองค์อยู่เสมอพร้อมทั้งแสดงออกด้วยกับการเชื่อฟังแล้วก็การปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด นะครับพี่น้องครับเราแต่ละคนเนี่ย นะได้ผ่านช่วงเวลาเหตุการณ์เหล่านี้มาคนนะ มาผ่านกันมาเนี่ยคนละกี่ปีแล้ว ตัวเลขนะที่มันเพิ่มขึ้นของเราในแต่ละปีเนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราอยู่ เราเคยฉุกคิดถึงมันบ้างไหม เราเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าตัวเลขเหล่านี้ มันกำลังร้องตะโกนบอกเราว่านะมันกำลังร้องตะโกนบอกเราถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺตะอาลา บอกว่ามันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว ช่วงเวลาของเราในดุนยาเนี่ยมันก็เริ่มเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้ว ช่วงเวลาแห่งความตายมันก็ใกล้เราเข้ามาทุกขณะแล้ว และเราล่ะพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลา ในสภาพของผู้ศรัทธาในสภาพที่เป็นบ่าวที่รู้คุณอย่างที่สุดต่ออัลลอฮ์ หรือยัง เพราะว่าความตายเนี่ยมันไม่เลือกวันเวลาและสถานที่ มันไม่เคยแจ้งเตือนเรามาก่อน มันมาอย่างกระทันหัน ไม่ทันให้เราได้ตั้งตัวหรอก เมื่อความตายมาถึงเราก็จะไม่มีโอกาสอีกแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะกลับตัวแก้ไขหรือกลับมาทำอามัลอิบาดะห์ใดๆทั้งสิ้น อัลเลาะห์ตะอาลาได้เล่านะครับถึงสภาพของผู้ปฏิเสธศรัทธาในวันกิยามะห์ ที่มันไม่เชื่อต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ที่ใช้ชีวิตอย่างประมาท ในซูเราะห์อัลฟาติร อัลลอฮ์บอกกับเราอย่างนี้ والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. ความว่า และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาผู้เนรคุณทั้งหลาย พวกเขาจะได้รับไฟนรกญะฮันนัมเป็นการตอบแทน พวกเขาจะไม่ถูกตัดสินลงโทษให้ตาย เพื่อจะได้ตายแล้วได้พักผ่อนหนีจากความทุกข์ทรมานที่ต้องเผชิญอยู่ในขณะนั้น และพวกเขาจะไม่ได้รับการลดหย่อนโทษเลยแม้แต่น้อย เช่นนั้นแหละ เราจะตอบแทนแก่บรรดาผู้เนรคุณผู้ปฏิเสธศรัทธาทุกคน และพวกเขาจะตะโกนร้องโอดครวญอยู่ในนรกนั้นว่า โอ้พระผู้อภิบาลแห่งเรา ได้โปรดนำเราออกไปจากนรกนี้ด้วยเถิด เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติการงานที่ดี ที่เราไม่เคยปฏิบัติมาก่อนหน้านี้ อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบพวกเขาว่า เราไม่ได้ยืดอายุของพวกเจ้าให้ยืนยาวนานพอหรอกหรือ เพียงพอสำหรับผู้ที่ใคร่ครวญจะได้ตระหนัก และยิ่งกว่านั้นได้มีผู้ตักเตือนมายังพวกเจ้าแล้ว ดังนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษเถิด เพราะสำหรับบรรดาผู้อาธรรมนั้นจะไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น พี่น้องครับตรงเนี้ยอัลลอฮฺตะอาลาได้สาธยายถึงสภาพของผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺตะอาลา ใช้ชีวิตในดุนยาโดยไม่สนใจอาคิเราะห์ ปล่อยปะละเลยไม่ทำภารกิจไม่ทำหน้าที่ในการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ พอถึงวันกิยามัตแล้วพวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่มันหนักหน่วง อยู่ในไฟนรกอันร้อนระอุในนรกญะฮันนัม ซึ่งมันเป็นบทลงโทษที่ไม่ทำให้พวกเขาตายหมายความว่าไง หมายความว่าการทรมานที่หนักหนาสาหัสนั้นน่ะถ้าอยู่ในดุนยาแล้วจะทำให้มนุษย์เสียชีวิตหรือว่าตายได้แต่สำหรับคนที่อยู่ในนรกจะไม่ตายด้วยการทรมานนี้ เขาจะต้องโดนทรมานซ้ำไปวนไปซ้ำไปซ้ำมา แม้จะเจ็บปวดเจียนตายขนาดไหน นะหรือว่าร่างกายจะแหลกเหลวไปแล้วก็ตามก็จะต้องฟื้นขึ้นมารับการทรมานต่ออย่างไม่มีวันจบสิ้นวะลยาซุบิลละห์ ฉะนั้นคนเหล่านี้กุรอานบอกว่าไงเขาจะไปร้องโอดครวญอยู่ในนรก บอกว่ายาอัลลอฮ์ได้โปรดนำเราออกไปจากนรกนี้ด้วยเราไม่ไหวแล้วมันทรมานเหลือเกิน นะให้เราได้กลับไปใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เราจะระวังตัวของเราอย่างดีเลยเราจะทำตัวเราจะทำความดีจะอยู่ในร่องในรอยไม่ทำบาปอีก นี่คือคำวิงวอนของชาวนรกซึ่งแน่นอนพี่น้องไม่มีโอกาสนั้นแล้ว ตลอดชีวิตของเขาในดุนยาเนี่ยเขาได้ใช้ชีวิตอย่างประมาท ใช้ชีวิตอย่างไม่ระวัง พอถึงอาคิเราะห์เขาไม่มีโอกาสที่จะกลับตัวแม้จะขอร้องต่ออัลลอฮ์อย่างไรก็ตามก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่จะได้กลับมา พอเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้ให้คำตอบ กับพวกเขาว่ายังไงอัลลอฮ์บอกนะเราได้ให้ชีวิตที่ยาวนานเพียงพอแล้วแก่พวกเจ้า จนถึงวัยที่สามารถคิดออกแล้วไม่ใช่เหรอ ให้พวกเจ้าได้คิดได้ตระหนักแล้ว แล้วเหตุใดพวกเจ้าทั้งหลายจึงไม่ไตร่ตรองไม่คิด ในขณะที่ใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ยพี่น้องที่รักทั้งหลาย นะครับพวกเราในที่นี้เนี่ยไม่ได้ตายตอนที่ยังคิดอะไรไม่ได้ ไม่ได้ตายตอนที่ยังไม่รู้เดียงสาคือตั้งแต่เด็กพอเราเกิดมาแล้ว ตายตอนที่ไม่สามารถแยกแยะอะไรได้ แต่เราทั้งหลายเนี่ยจะตายตอนที่เราเนี่ยสามารถคิดเป็นแล้ว แยกแยะออกแล้ว นะอะไรดีอะไรไม่ดี นะครับเราตายตอนที่เราคิดที่จะทำบาปอะไรเราก็ทำไปเองได้ นะไม่ได้สนใจหลักการกันแล้ว พอถึงวันหนึ่งวันที่อัลลอฮฺตะอาลาเอาชีวิตกลับไปเราจะไปขอโอกาส เราจะไปขอแก้ตัวขอกลับมาใหม่ มันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง นักวิชาการบอกกับเราอย่างนี้อายุที่สามารถคิดเป็นแล้วก็ไตร่ตรองได้ที่อายะห์บอกนะ มันประมาณเท่าไหร่ บางส่วนก็บอก18ปี นะช่วงวัยรุ่น บางส่วนก็บอก20ปี บางส่วนก็บอก40ปี และบางส่วนก็บอกว่า60ปี งั้นเราลองมาพิจารณาตัวเราว่าเราน่ะแต่ละคนน่ะผ่านไอ้เลขพวกนี้มากี่ช่วงแล้ว ทุกทัศนะบางคนบอกฉันผ่านมาทุกทัศนะแล้วเนี่ย นะเอายัน60ฉันก็ผ่านมาแล้วบางคนว่าอย่างนั้น แล้วเราได้คิดนะคิดไตร่ตรองอะไรบ้างหรือยังถ้ายังไอ้ตรงนี้น่าเป็นห่วง นะ และนอกจากนี้อัลลอฮ์บอกต่อเรายังให้นะซีรนะซีรคือผู้ตักเตือน นักวิชาการส่วนใหญ่บอกหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นำหลักการทั้งหลายเนี่ยมาสอนเรามาตักเตือน นะครับแต่แล้วกลับ ไม่ฟังไม่ทำตามนะ ไม่ทำตามที่ท่านนบีได้บอกบางทัศนะก็บอกนะซีรนะหมายถึง งอกสีขาวที่มันขึ้นบนตัวเรา ไม่ได้แปลว่าผมงอกอย่างเดียว นะขนอะไรเนี่ยมันก็งอกไปด้วยนะครับ ตรงนั้นพอมีสีงอกสีขาวมาปรากฏอยู่บนตัวเรานั่นหมายความว่าใกล้ถึงวาระแห่งการสิ้นสุดชีวิตในโลกนี้แล้ว มันก็สมควรที่จะถึงเวลาที่เราจะตระหนักได้แล้วควรระมัดระวังในการใช้ชีวิต นะให้มากกว่าเดิมที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นทุกวันที่เราใช้ชีวิตอยู่อย่างไรเราผ่านดุนยานี้มากี่ปีเราผ่านบททดสอบต่างๆนานามากมาย นะครับให้เราทั้งหลายเนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองอย่างมีสติอยู่บนความไม่ประมาทนะเพราะบางทีพี่น้องบททดสอบมันก็มานะตอนที่เราสบาย และบางบททดสอบก็มาด้วยกับความยากลำบาก แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นบททดสอบแห่งความสบายหรือบททดสอบแห่งความลำบาก ก็น่าเป็นห่วงทั้งหมดแหละสำหรับคนที่คิดไม่เป็น คนที่ปล่อยปละละเลยคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาและประมาทในการใช้ชีวิต นะครับ